เราจะได้ตัวอะไร อันนี้ก็จะประมาณ106แหละไม่เกินนี้นะครับ ไปดูนะครับแพ็คแรกมา ตัวไหน ใคร เฮ้ยอุ้ยทีมอะไรวะ ไอ้เฮ้ยซาร่าเปล่าเนี่ย ถึงนาฬิกาเอ้ยถึงเวลาที่รอคอยกันอีกแล้ว เราจะมาเปิด กันแบบกระจุยเลยครับวันนี้สำหรับแพ็ค โอเคแพ็คแรกนะครับเราจะไปเปิดที่ UTOTY กันก่อนนะครับนี่ก็แพ็คนี้เลย ได้จากเมื่อวานนี้เราไปเปิดกันนะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คนี้ เริ่มแรกกันก่อนว่าเราจะได้ตัวอะไรสำหรับแพ็คนี้ครับโอเคเรากดอ่านแล้วนะ มาดูกันครับว่าเราจะได้ตัวอะไร อันนี้ก็จะประมาณ106แหละไม่เกินนี้นะครับไปดูนะครับแพ็คแรกมา ตัวไหนใคร เฮ้ยอุ้ยทีมอะไรวะ ไอ้เฮ้ยซาร่าเปล่าเนี่ยเฮ้ยเหี้ย เฮ้ย ไอ้ซัด ซาร่าว่ะ เฮ้ยทุกคน ซาร่าออกว่ะ อี อึ้งไปพักใหญ่ ซาร่าออก เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงทุกคน เฮ้ยนึกว่าจะมีแค่100เท่าไหร่นะ106ไอ้เหี้ย เฮ้ยตกใจนะ ตกใจเลยนะผมอึ้งเลยนะ อะไรวะ มันเกิดอะไร อุ้ย ถือว่าดวงดีไหม ถือว่าผมดวงดีไหมเนี่ย ถือว่าก็โอเคอะดวง เฮ้ย เปิดหัวมาแบบนี้ดวงแบบนี้ แปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว โอเคเราเปิดไปเลยครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดโอเคเราจะเหลือประมาณ100เท่าไหร่190ใช่ไหม โอเค190โอเค164ตัว อ่ะประมาณนี้โอเคเราจะไปเปิด แพ็คนี้กันก่อน มันได้ทีละแพ็คว่ะ10ตัว10ครั้ง อุ้ย อะไรเนี่ย ฝรั่งเศส RM ใครวะ โอ้ โอ้มันเด้งออกมาทำไม ไปเรา ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เรา10แพ็ค ก็สามารถเปิดพรุ่งนี้ได้แหละเราไม่ซีเรียสครับ เอ้า แสงมาอีกแล้วทุกคน อะไรเนี่ยเนเธอร์ เอ้ย กักโปป่ะ โอ้103กักโป103อุ้ยมีแสงดีนะ แสงถือว่าดีเลยนะทุกคน ยังแบบ แสงโอเคเลยแหละ ตอนที่เปิดมาเนี่ย นี้ ไม่น่าพูดอะ <laughs> ปลดล็อก โอเค เปิด อุ้ยแสงมาอีกแล้ว อะไร เฮ้ย GK ใครวะ103กูว่าแล้วประตู แต่ว่าถ้า103มาแบบนี้ถือว่า ถ้าถามว่าดีไหม ก็ดีนะครับสำหรับ103มาบ่อยๆเนี่ย ดีเลยแหละ จะได้ทำแบบ เอาไปลงเอาไปแลกได้ โอเคเปิด ปั๊บ โอเคไม่มีแสง แต่ตัวซ้ำค่อนข้างจะเยอะนะ ซ้ำเยอะเลยแหละ ไปเปิดครับ อ๋อแสงมาอีกแล้ว แล้วตัวอะไร อังกฤษ CB ใครวะ โอ้โห104เฮ้ยทำไม เบลเองน้อยจังเลย104เอง ไปดูครับค้างๆแบบนี้มันแปลกๆแล้วเห็นไหมผมว่าแล้วค้างๆมันค้างที่ไรมันแปลกๆทุกทีอูว่า CLM ใครโอ้โห ให้ฉันเลือกอะไรได้ไหมเหลืออีกโอกาสอีก2ครั้งครับ เปิดค้างอีกแล้วแบบนี้โอ้ น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเปล่า โอเคครั้งสุดท้ายแหละ ปลดล็อกฮะ ไป เปิดไปเลยค้างแบบนี้ ค้างแบบนี้ ว่าแล้วไง ฝรั่งเศส CM กูว่าแหละตัวเดียว ที่โอเคตอนนี้เราเหลืออีก8ครั้งแต่เราไปดูว่า เราน่าจะรออีกพรุ่งนี้ ทุกคนน่าจะรอติดตามอีกพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตั้งแต่90เนี่ยมันเหลือประมาณกี่ตัวมันจะสามารถแลกได้ไหมสำหรับพรุ่งนี้นะครับ เวลประมาณเท่าไหร่วะประมาณ100ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 7ตัว เหลือ7ตัว7 โอ้โหได้2ครั้งเอง โอเคก็ต้องเก็บไปแหละไม่งั้นก็อาทิตย์หน้าต้องรออาทิตย์หน้านะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องรออาทิตย์หน้าแต่อยากทำอาทิตย์นี้มันเสร็จอะสำหรับแพ็คนี้ หรือไม่ก็รอ ไปเป็นอาทิตย์หน้าแต่ว่าก็ต้องรอดูกันก่อนนะครับโอเค เรามาเปิดอันนี้กันก่อน อันนี้ผมจะลองดูสัก60 ก่อนนะครับเผื่อมัน อยากรู้ว่ามันจะได้ตัวดีหรือเปล่า เปิด โอเค อ๋อ แบบนี้นี่เอง ก็แบบเดิมนะครับนี่อันนี้ก็สามารถเล่นได้จนไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะสองอันเนี้ย ก็ประมาณนี้ มีอะไรอีกไหมที่ลืมบอก อันนี้คืออะไร 2,000 อันนี้คือแลกเปลี่ยน เฮ้ย โอเค แต่ว่าถือว่าดวงดีอ่ะได้ซาร่าเริ่ม เปิดมาแม่งก็ได้ซาร่าเลยก็ถือว่า ถ้าถามว่าโอเคไหมก็โอเคแหละได้ โมฮัมเหม็ดซาร่ามา นี่ครับโมฮัมเหม็ดได้มาตัวเดียวอ่ะ คิดเอา ถือว่าโอเคแหละ เราจะไปแลก106ดีกว่า106บวก 1 2 3 4 5 6 6ตัวเอง ถ้างั้นเราต้องแลกแพ็คนี้ก่อน แพ็คนี้ครบ8ตัวไหม เดี๋ยวเราเอาตัวที่กัก โอเคยืนยัน แลก เฮ้ย103เฮ้ยใครวะ LM อุ้ย103เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือตัวเดิม เราจะลองแลก102เฮ้ยไม่เอาดีกว่า เอาไปเปิดแพ็คนี้เลยดีกว่าทุกคน104อันนี้104ขึ้นว่ะ นี่104ขึ้นขาดกี่ตัว1 2 3 4 1 2 3อุ้ย เหลือ3ตัวโอ้โห โอเคเราจะลองแลกไปเรื่อยๆนะครับ มันน่าจะไม่ได้ใช้แหละพวกนี้ได้ไม่ได้ใช้ลองแลกไป โอเค อังกฤษ CV โอเค104มา ถือว่าสวยเลย แต่แลกได้ยัง6ตัว ถ้าอันนี้เป็น7 107ขึ้น อยากได้ว่ะ โอ้โห ได้ซาร่านิดเดียวแม่งดวงกูหมดเลยทุกคน ดวงกูหมดเลย ไปอาดลาด โมเมนต์มาผม ดวงผมแบบ ไปอาดลาด ไม่เหลืออะไรเลยแบบดวงเหี้ยมาก CM เหลือตัวไหนเหลือตัว นี่โอเค ตอนนี้ดวงผมเหี้ยมากครับ ประตูตัวไหนดีวะ ไม่มีประตูละ เดี๋ยวยังโอเคอ่ะได้ซาร่ามาตัวนี้108ก็เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันสำหรับ การเปิดนะ ก็จะลอง หาตัวนักเตะแล้วก็มาเปิดดูนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่าไม่งั้นผมก็จะเติม สำหรับใครที่อยากให้ผมเติมแพ็คไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับก็ช่วยๆสนับสนุนดูคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และถ้าผมมีเงินตอนไหนเดี๋ยวผมมาเติมนะครับแล้วก็ช่วยฝาก ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับ โอเค เราไปรับเลย Star Pass Star Pass เนี่ยไม่ได้ น่าจะไม่ได้เติมนะ Star Pass เพราะว่า ไม่มีงบอ่ะ ตามนั้นแหละ อะไรเนี่ย อุ้ย750อ่ะ750อันนี้เลย สวย เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาทำอะไรที่แบบแตกต่างจากคลิปนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปคิดคอนเทนต์ก่อนแป๊บนึง เอาไว้คลิปหน้าครับเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปก่อนนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ